สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแนะนำการทำใบเสนอราคานะคะ เราเข้ามาอยู่ที่หน้านี้ คลิกที่ขีดสามขีดมุมบนค่ะ คลิกเข้าไปในที่ใบเสนอราคานะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ คลิกเข้ามาหน้านี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนวันที่ได้เลยนะคะ เลือกบริษัทค่ะ เลือกสินค้าค่ะ กดกลับค่ะ สามารถเปลี่ยนราคาขาย ราคาจำนวนจำนวนสินค้าได้นะคะ เสร็จแล้วคลิกที่เครื่องหมายถูกค่ะ เท่านี้ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ